โครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาชายแดนใต้ได้ดำเนินภารกิจมาอย่างต่อเนื่อง โดยจากการดำเนินงานในภาพรวมที่ผ่านมา โรงเรียนในโครงการมีความพร้อมขึ้นโดยลำดับ ซึ่งรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ มอบการดูแลสนับสนุนให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทั้งยังพบว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีความรักความสามัคคี มีผลการเรียนดีขึ้น มีความสุขเป็นไปตามแนวทาง จุดประกายฝันมุ่งมั่นสู่อนาคต ปรากฏสู่ความสำเร็จ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจะให้การดูแลต่อเนื่อง ส่งเสริมให้มีการศึกษาดูงาน การสร้างเสริมประสบการณ์
ส่งเสริมให้กับเด็กนักเรียนได้มีโอกาสพัฒนาให้มากขึ้นนำไปสู่ความเข้มแข็งของการพัฒนาคน ให้เกิดผลต่อเนื่องไปให้สู่การที่จะทำให้เกิดสันติสุขในชายแดนใต้ได้ในโอกาสต่อไป
โครงการในครั้งนี้มีนักเรียนเข้าโครงการทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสาม คน จากทั้งหมด หก โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ ยะลา โรงเรียนรือเสาะชนูปถัมภ์ จังหวัดนราธิวาส โรงเรียนโภคีรีราชศึกษา จังหวัดปัตตานี โรงเรียนนาทวีวิทยาคม จังหวัดสงขลา โรงเรียนละงูพิทยาคม จังหวัดสตูล และโรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ออกเดินทางขึ้นรถไฟจากสถานียะลา เดินทางไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้แก่ แหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรม หอศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออก สถานที่จำลองวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาข้อมูลจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ ณ ศูนย์การเรียนรู้เส้นทางธรรมชาติป่าชายเลน เรียนรู้และศึกษาความสัมพันธ์ด้านระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลที่ได้ความรู้และจัดแสดงสายพันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายชนิด และไปเปิดโลกทัศน์กันที่เรือรบหลวงจักรีนฤเบศร ณ ฐานทัพเรือสัตหีบ หลังเสร็จสิ้นการศึกษาเรียนรู้เพื่อเปิดโลกทัศน์ ณ แหล่งศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน เยาวชนจะต้องรวมกลุ่มวิเคราะห์และนำเสนอกิจกรรมของโครงการ เพื่อฝึกให้เยาวชนเกิดกระบวนการเรียนรู้และสร้างเสริมประสบการณ์การทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายงานที่วางไว้
โครงการนี้ก็ได้มอบโอกาสทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำให้เรามีความสามารถทางด้านกีฬาที่เก่งขึ้น แล้วก็ได้พาพวกเรามาเปิดโลกทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ ได้มาเรียนรู้แหล่งศึกษาต่างๆอะค่ะ ก็ขอขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การจัดกิจกรรมเปิดโลกทัศน์และพัฒนาทักษะชีวิตในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ในครั้งนี้ ช่วยส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้จากประสบการณ์นอกห้องเรียน สร้างเสริมคุณภาพการเรียนรู้ที่ดีให้แก่นักเรียนในจังหวัดชายแดนใต้ พัฒนาเยาวชนให้เป็นกำลังคนที่มีประสิทธิภาพต่อไป